ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวรีวิวนะครับแก้วน้ำนม ก็ แก้วน้ำนะครับ นี่เห็นนะครับตรงกลางนะครับผมก็กว่าจะได้มานะครับก็ ต้องซื้อนะครับผมเนี่ยผลิตภัณฑ์ PRINGLES นะครับผมที่เป็นกระป๋องแบบนี้ทั้งหมด3กระป๋องนะครับผมเพื่อจะได้เป็นแก้วน้ำนะครับลาย ก็มันคล้ายๆกับแก้วน้ำที่เป็นแบบเป๊ปซี่ที่ผมเคยรีวิวไปแต่ว่าเป็นคลิปสั้นนะครับผมก็ ด้านบนนะครับนี่มันสามารถถอดออกได้นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ เอาไว้ใส่ขนมนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยเอาไว้ใส่น้ำนะครับผมแล้วก็ ลักษณะนะครับผมถ้าเราดูแบบผ่านๆดูแบบเผินๆนะครับผมมันก็จะเหมือนกับ หมวกนะครับผมเหมือนหมวกแบบ พวกแบบเม็กซิโกนะครับผมก็ การออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ สีทั้งหมดมีให้สะสมทั้งหมด3สีนะครับมีสีเขียวสีแดงแล้วก็สี ไม่แน่ใจสีม่วงหรือเปล่าผม พอดีผมลืมครับผมเหมือนจะ3สีนี่แหละครับ แล้วก็ คือมันไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้องซื้อกี่บาทนะครับแต่ว่ามันจำกัดแค่ว่าต้องซื้อ3กระป๋องนะครับผมเนี่ยแบบนี้3กระป๋องรสไหนก็ได้นะครับผมก็รับไปเลยผมเป็นแก้วน้ำเนี่ยถ้าใครอยากเก็บทั้งหมด3แก้วก็ ซื้อ โอ้9กระป๋องได้แน่นอนผม3แก้วก็ถือได้ว่าวัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความหนานะครับผม เป็นแก้วน้ำที่ค่อนข้างที่จะบางนะครับนี่ แต่ตกก็น่าจะไม่แตกถ้าไม่ได้ใส่น้ำอะไรไว้นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับที่เป็นวางขนมนะครับลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับ ถ้าเราดูแบบ เหมารวมเนี่ยมันจะเหมือนกับถ้วยนะครับผม กับข้าวที่ให้กับหมาน้องหมาน้องแมวนะครับผมนี่ ใส่ไปแบบนี้ครับแล้วก็หลอดดูดนะครับผมมันจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับนี่ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับแค่มา รีวิวผมให้ดูนะครับว่าแก้วน้ำเป็นยังไงนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ไปตามซื้อได้ผมไปซื้อที่บิ๊กซีนะไม่รู้ว่าที่ อื่นมีหรือเปล่านะแต่ว่าผมได้มาจากทางบิ๊กซีนะครับผมเป็นบิ๊กซีใหญ่นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเช่นครับสวัสดีครับ